เป็นภาพคู่ที่ทำเอาชาวด้อมแน็กชาลี กับสาวเกาหลีจีกามิน ยิ้มแก้มแตกไปตามๆกันเลยค่ะ พอล่าสุดกามินได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนคลับฟินไปตามๆกันเลยค่ะ
ทำเอา
เพราะคราวนี้คนที่มารับกามินไม่ใช่คุณแม่ แต่เป็นแน็กชาลีที่มารับด้วยตนเองเลย
มาถึงก็ยกมือไหว้ไปตามระเบียบค่ะ โดยงานนี้หนุ่มแน็กชาลียังได้โพสต์แบบขิงๆอีกด้วยว่า ทุกคนน่ารักจังเลย ผมขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะ วันนี้ทุกคนให้ความร่วมมือกันอย่างดีมากๆ ที่เราช่วยกันไม่รบกวนสนามบิน ไม่รบกวนผู้คนที่มาใช้การเดินทางที่สนามบิน ขอบคุณครับ พวกคุณเพื่อนๆของกามินน่ารักจริงๆเลย เดี๋ยวเรามาเจอมาให้กำลังใจกามินกันที่งานนะครับวันนี้ผมเลยได้เดินเล่นนิดหน่อยกับกามินสองต่อสองไปส่งเขาที่ที่พักด้วย
ก่อน
วันนี้กลับบ้านนอนหลับฝันดีเลยชาลีคุณทุกๆคนแทนกามินด้วยนะครับ
ขอบ
นอกจากนี้นะชาลียังได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกด้วยว่า ขิงแบบร้อยไร่พันไร่อะไว้รอผ่านไปหลายๆวันก่อน หรือครั้งหน้าที่มา แล้วเดินจับมือกันจะมาขิงหนึ่งแสนไร่แทนนะ ทำเอางานนี้แฟนคลับก็แซวกันกระจายเลยค่ะ อาทิเช่นกามินซื้อผงซักฟอกมาฝากไหมครับแม่ทัพ เดี๋ยวจะซื้อกะละมังไปให้ใช่ไหมคะ ซื้อเยลลี่ด้วยไหมคะ ถือได้ว่าก็เป็นหนึ่งเรื่องราวดีๆของคู่นี้ค่ะ บอกเลยว่างานนี้ก็ฟินไปตามๆกัน รอดูเลยว่ามาครั้งนี้ทั้งคู่จะมีกิจกรรมอะไรร่วมกันอีก หรือความสัมพันธ์จะขยับไปมากขึ้นหรือเปล่า ต้องติดตามตอนต่อไปค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ